Deposit Photos Music.
ยังไงได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทรวดี ขาวคง อยู่กลุ่ม 65บช.2 มีรหัสประจำตัว 65202010059 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำโครงงานการจัดทำการเกษตรนะคะ ครูที่ปรึกษาอาจารย์จันจิรา ปานดำเป็นนักเรียนที่เทคนิคพัทลุงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทลุงฟาร์มปลานะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่บ๊อบนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่บ๊อบแนะนำตัวกันนะคะ
ครับ ชื่อสุกิจตองดีดำครับ เป็นเจ้าของฟาร์มปลาพัทลุงพันปลาครับ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้พี่เล่าความเป็นมาแล้วก็ว่าทำไมถึงอยากทำฟาร์มนี้นะคะ
ก็เป็นธุรกิจของ ครอบครัว แล้วพ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วเลยสานต่อมาครับ
แล้วพี่มีปลาอะไรบ้างคะ
ที่มีอยู่ก็มีปลาใน ปลาดุกปลาหมอ ปลานิลสวายจระเม็ด ตะเพียน ปลา ปลาอีสกปลานวลจันทร์ ส่วนมากจะเป็นปลาน้ำจืดนะ
แล้วพี่มีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
การดูแลก็ ป้าขาวนี่ในอ่างแบบนี้ก็ถ่ายน้ำก็ประมาณ2 วันละหนึ่ง2 วันครั้งอ่ะ แล้วก็ให้อาหารเช้าเย็น
แล้วระยะเวลาของแต่ละปลาในการเติบโตนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ปลาส่วนมากอยู่ประมาณ1 เดือน ขึ้นมาจากบ่อดินแล้วก็เอามาขังในอ่างนี้ไว้จำหน่าย
แล้ว รายได้ที่ได้ของแต่ละปลาของแต่ละวัน
ปลารายได้ก็เฉลี่ยก็ประมาณเดือนก็ประมาณ2,000
เงินเท่าไหร่บ้าง
ถึง 30,000อ่ะ
แล้วพื้นที่ที่พี่ใช้ทำฟาร์มนี่เท่าไหร่ได้
พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ1 ไร่ แล้วก็ที่เป็นบ่อดินอยู่ก็มีอยู่ประมาณ7-8 ไร่
ค่าน้ำค่าไฟในแต่ละเดือนของพี่
มีแต่ค่าไฟตรงนี้ก็เดือนประมาณ2,000 กว่าบาท
ค่าน้ำแล้วก็พี่ใช้ในการ
ไม่มีค่าไฟอย่างเดียว
แล้วคนงานที่นี่กี่คน
คนงาน2 คนครับแต่ไม่ได้จ้างทุกวันจ้างเฉพาะวันที่ลากปลาอะไรแบบนั้นนะ
แล้วขายได้วันละเท่าไหร่
เฉลี่ยวันก็ประมาณ2,000 ถึง 3,000
แล้วปัญหาที่พี่เจอในแต่ละวัน
ปัญหาที่เจอ ปลาป่วยเป็นโรคเนื่องจากฝนตก สภาพอากาศมันเปลี่ยน
แล้วพี่ทำมานานแค่ไหนคะ
ประมาณ10 ปีครับ
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูปลาก็ได้
ใน
มันได้ตรงไหน
แล้วก็ปลาดุก ปลาสวาย แล้วที่ในบ่อดินจะเป็นปลา ดุก เป็นปลาดุกอยู่ทั้งหมดเลย
ปลาทั้งหมดเลย
แล้วก็มีลูกปลาช่อนในนี้
วันนี้ขอบคุณนะคะพี่ที่พี่มาให้ความรู้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีของเล็กๆน้อยๆให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดี